พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่สองครับของ ไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดนะครับตอนที่ผมอยู่ที่เขตพระนครครับอยู่ตรงถนนเฟื่องนครกับร้าน Im en ville ร้านอิ่มในเมืองครับ ก็เลือกมาสักหนึ่งเมนูแล้วกันเป็นชาเอลเกรย์นะครับลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อืม หวานหวาน นะอร่อย นะครับ ใช่เสร็จจากที่นี่แล้วเดี๋ยวต่อช่วงหน้าครับที่วัดราชบพิตรเดี๋ยวเจอกันนะครับแต่ขอกินขอดื่มชาก่อนครับตอนนี้ อืม ใช่ โดยที่เข้ามาร้านนี้แล้วจะไม่ดูองค์ประกอบรอบร้านคงไม่ได้เนาะเพราะว่าที่เราอยู่เมื่อกี้นี่ก็ตรงนี้เลยครับ โอเคขออภัยครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วมีรถผ่านพอดี เห็นไหม เราจะแม่นขนาดนั้น นี่ครับ เป็นแบบเก้าอี้โซฟาสีส้มๆนะ โซฟาสีน้ำเงินโซฟาสีเหลืองเก้าอี้สีเขียวเก้าอี้สี เทาสีชมพูหวานแหววน่ารักน่ารักก็มี นะครับตัวนี้ดูมันผ่านตอนแรกผมนึกว่าเป็นลิฟต์ไม่ใช่ นะครับแล้วเขาจะมี สูตรที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าเขาจะมี อิฐที่แบบเหมือนเปลือย นะครับเห็นชัดๆอย่างนี้ นะครับ ใช่ แล้วก็ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าจะมีตัวอักษรภาษาไทยอะไรเยอะเต็มหมดเลย สระอะไรเยอะเต็มหมดเลยนะครับ อาจจะมีแสงเข้าเล็กน้อยครับแสงเข้าเล็กน้อยแสงค่อนข้างแรงทีเดียว นะ ใช่ ได้ แล้วอ่ะ sorry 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 ได้ ก็มีโอ้ยเมนูเพียบเลยครับ นี่ครับแอลมอนด์ครัวซอง นะคลาสสิกครัวซอง hazelnut pain au chocolat โอ้ก็คือ hazelnut แล้วก็มีขนมปังแล้วมีช็อกโกแลตด้วยนะครับแล้วก็ pain au chocolat แป้งแล้วก็ขนมปัง แล้วก็แฮมชีสครัวซองนะครับแล้วก็ซีฟู้ดพิซซ่าครัวซอง นะครับและมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวซึ่งติดอยู่หน้าร้านเนอะยังไงครับถ้าคุณผู้ชมอยาก ลองมาทานที่นี่ก็แวะมาได้ นะครับที่ร้าน อิ่มในเมือง นี่มีรูปโหแบบหนุมานด้วยครับ ใช่ใช่ นี่เลยครับอิ่มในเมือง โอเค เจอช่วงหน้าที่วัดราชบพิตรครับ